อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วสำหรับนางเอกสาวหน้าคมขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ซึ่งในช่วงชีวิตของเจ้าตัวมีทั้งช่วงที่ประสบความสำเร็จมากๆไปจนถึงช่วงที่เจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก แต่เจ้าตัวก็ฝ่าฟันมรสุมต่างๆมาด้วยความเข้มแข็งและยังคงอยู่ในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดขวัญ อุษามณีเปิดใจถึงชีวิตของตัวเองผ่านคลิป มรสุมชีวิต ขวัญ อุษามณี กับ สามสิบ ปีในวงการบันเทิง ยูทูบ Channel UsaLoveVer ขวัญ อุษามณี ซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปรายการ เจ้าตัวได้พูดถึงช่วงที่เจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก จนเคยตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เหมือนตอนที่เรารู้สึกผิด คือเราเป็นคนที่แรง แต่คำว่าแรงของเราคือเป็นคนตรง เป็นคนไม่โกหก แต่อันที่คิดสั้นคือเราไม่อยู่แล้วคือมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกผิดว่าเราผิดเอง พอเราผิดมันมีผลกระทบกับคนอื่น ซึ่งมันเป็นคนที่เรารัก แล้วก็ทำจริงๆทำแล้วเรารู้แหละว่าบาป แต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดี เราทำผิด ถ้าเราอยู่ต่อเราก็สร้างบาปต่อให้คนอื่นเจ็บช้ำ ให้คนอื่นเสียใจ ซึ่งเราไปแบบนั้นดีกว่าเป็นคนขี้กลัวเข็มก็ยังกลัวเราเลยคิดว่าเราหลับไปดีกว่า